สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูสวนกล้วยของคุณปรีดาเดนะคะ ซึ่งเราจะมาดูวิธีการดูกล้วยที่พร้อมที่จะเอาไปตัดเพื่อเพื่อที่จะไปบ่มนะคะ นี่นะคะคือกล้วยที่ยังไม่พร้อมที่จะเอาไปบ่ม ที่ยังอ่อนที่ยังไม่พร้อมที่จะกิน เราสังเกตดูว่ามันจะมีเหลี่ยมๆอยู่ กล้วยมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ และเกสรนี่เขาเรียกว่าเกสรตัวเมียเนาะจะยังไม่ร่วง ก็ยังยังเยอะอยู่นะคะ นี่คือกล้วยยังอ่อนดูอยู่นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะรับประทานค่ะ แต่ต้นนี้เครือนี้รู้สึกว่าก็เกือบที่จะได้ทานทานได้แล้วนะคะ เกือบแล้วใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูเครือกล้วยที่พร้อมที่จะกินแล้ว และพร้อมที่จะตัดที่จะเอาไปบ่มกินแล้วนะคะ ไปดูกันเลย มาดูกันเลยค่ะแล้ว นี่นะคะ คือเรา นี่นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเหลี่ยมมันจะลบแล้วคือ พร้อมที่จะทานแล้ว และเกสรตัวเมียเนาะมันก็ร่วง แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว พร้อมที่จะเอาไปบ่มกินแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ บ๊ายบาย